อันนี้ก็ เป็นวิชาที่พวกเราเลือกมาเรียนกันเนาะวาดภาพสัตว์นะครับ วิชาเลือกของม.หก นะครับ พวกเรามาเรียนก็นะครับ ครูก็อยากจะให้พวกเราได้ฝึกทักษะนะครับ ในการวาดภาพหรือการทำงานศิลปะนะครับ ในหัวข้อการวาดภาพสัตว์นะครับ แต่เทคนิคแรกที่ครูจะให้พวกเราได้ลองลองดูนะครับ นะครับ ก็คือ การวาดภาพแบบ มันจะเป็นแบบชื่อที่เราเรียกกันเฉพาะหรือว่า เป็นไอเดียศิลปะในแขนงหนึ่งเราจะเรียกว่าเป็นการวาดภาพแบบ one touch ก็ได้นะครับ หรือบางคนเรียก contour หรือว่าจะเรียกแบบ ภาพวาดลายเส้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่า เสน่ห์ของมันก็คือ นะครับเป็นการวาดภาพ one touch เนี่ยก็คือ หรือว่า one line เนี่ยก็คือการเขียนครั้งเดียวนะครับ เริ่ม ที่จุดจุดหนึ่ง แล้วลากไปเรื่อยๆ จนจบเป็นภาพนะครับ จนจบเป็นภาพ เดี๋ยวครูจะให้ดูภาพตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะ นะ จะเห็นว่านะครับ ภาพวาดเนี่ย ครูจะเริ่มที่จุดจุดหนึ่งก็คือเริ่มที่ปากแล้วก็ไล่ไปเรื่อย อ่า เส้นจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ลงมานี่ ขึ้นไปนี่ ลงมา ไปนี่ ก็วนที่ปีก วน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 อีกอ่ะไปนี่ ไล่มาปุ๊บตรงนี้ครูมาเขียนชื่อ M O N T H I A N ในชื่อครูนะครับ ก็ปุ๊บลงมาก็เป็นขนตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาเป็นหางปุ๊บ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  ก็ไล่มาปุ๊บมาต่อ ที่ปีก แล้วก็ลงมาเป็นขา แล้วก็มาจบที่ เท้าสุดท้าย จบที่เท้าเนี่ยสุดท้ายนะครับ เพราะงั้นภาพนี้ก็คือเริ่มจากจุดเริ่มต้น ที่ปากแล้วก็จบที่เท้า ด้วยเส้นเส้นเดียวที่ลากต่อเนื่องกันไปนะครับ นักเรียนพอเข้าใจไหมอันนี้เป็นเสน่ห์นะครับเป็นเสน่ห์ก็คือมันต้องเป็นเส้นเส้นเดียวที่ลากสลับกันไปมันคือการตัดกันของเส้น มันจะไม่มีการซ้ำกันของเส้นเลยนะครับไม่ซ้ำกันนะครับตัดกันไปอ่ะมีอีกรูปหนึ่งให้ดูนะครับ ให้พวกเราเลือกภาพสัตว์มาหนึ่งชนิดนะครับสัตว์อะไรก็ได้นะครับสัตว์อะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบแหละนี่ตัวอย่างที่ครูทำมามีสอง รูปก็คือ ไก่กับสิงโตนะครับสิงโตนี่ครูก็จะเริ่ม ตรงตานะครับนักเรียนดูตามมือครูไปนะครับ ตา ลากไปปุ๊บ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 ลงมา แล้วก็เป็นนวด มาที่ปากเป็นจมูก ขึ้นไปเป็นปากอีกข้างหนึ่งหนวดขึ้นไป อ่ะแล้วก็มาตา ปุ๊บ เป็นจมูกแล้วก็ขึ้นไปเป็นหน้า เป็นโครงหน้า เป็นผมด้านนอก อ่ะ เป็นหู เป็นผมเป็นขน เป็นขน ลงมาปุ๊บ เป็นเท้าเป็นเล็บ เป็นเล็บเป็นเท้าปุ๊บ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 ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นขนขนขน ลงมาเป็นเท้าอีกข้าง ขึ้นไป อ่ะขึ้นไปตรงนี้แล้วลงมานี่นะ ก็นี่ ซูบ นี่ไง อ่ะแล้วก็จบที่ชื่อ จบเป็นภาพภาพนี้นะครับ ก็คือเสน่ห์ของมันก็คือการลากเส้นนะครับ เส้นเดียวนะครับ ให้จบเป็นภาพนั่นเองนะทีนี้ เมื่อกี้ที่ครูทำให้พวกเราดูเราก็โหแล้วจะไปรู้ได้ยังไงมันจะไปอย่างนั้น เราสามารถวางแผนได้โดยการลากด้วยดินสอก่อนถูกไหมค่อยๆทำไปแล้วในตอนสุดท้ายเราค่อยใช้ ปากกาหรือเมจิกอะไรเงี้ยที่เป็นหมึกนะครับ อ่ามาทำทีหลังได้นะครับเพราะว่าอันนี้เราเป็นการฝึกเพราะฉะนั้น ในจริงๆเวลาที่เราทำไปจนกว่าเราจะเชี่ยวชาญจริงๆเราก็สามารถที่จะลากไปเลยได้นะครับแต่ตอนนี้เราก็วางแผนได้โดยการใช้ดินสอก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้ได้ถูกไหมอันนี้เป็นตัวอย่างของ เอ่อ นักเรียนที่เรียนวิชาเลือกวิชานี้นะครับในปีก่อนๆนะครับเดี๋ยวครูก็จะเอามาให้ดูนะอ่านี่
นี่เป็นของเพื่อนห้องอื่นๆ กลุ่มอื่นๆในปีก่อนนะครับที่ทำไว้นะเพราะงั้นหมึกที่เราจะใช้ก็เป็นพวกเมจิกปากกาอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วก็ทำในขนาด เอ สาม แบบนี้นะครับนักเรียนทำในขนาด เอ สาม แบบนี้นะนะ นะครับ เห็นไหมก็จะมีชื่อครับ นะ กิมมิคเล็กๆของงานชิ้นนี้ก็คือให้มีชื่อของตัวเองอยู่ด้วยในภาพครับเหมือนเป็นลายเซ็นจะอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ตรงกลางภาพก็ได้อยู่ตรงสุดท้ายก็ได้ นะอันนี้เขาก็มีอยู่สองที่เห็นไหม เออ เป็นรูปม้าเนี่ยชื่อเขา นะครับ นี่มังกร ชื่ออยู่นี่นะ นี่ก็เป็นนกกระสา จะยากจะง่ายได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเส้นเยอะๆก็ได้แต่เป็นเส้นที่มันแบบว่าคลีนคลีนง่ายๆแต่ว่าดูแล้วสวยดูแล้วดูออกว่าเป็นรูปอะไรเห็นไหม มีชื่ออยู่ก็เป็นแบบง่ายๆเห็นไหมครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นปลาทอง สองตัว อันนี้ชื่อเขาอยู่ตรงกลาง เนาะ นี่ก็อันนี้เขาใช้ปากกาเป็นเป็นหมึกสีทองนะเราก็ใช้ได้แล้วแต่เราเลือกแล้วแต่นะครับนี่ก็เป็นรูปสิงโตเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นนก นกอะไรนกหัวขวานเนาะอืม อันนี้ก็จะเป็นแบบนกเขาแมวนกฮูกนะครับก็เป็นในรูปแบบเดียวกันแต่แค่หลายๆรูปภาพ
จะทำให้ดูนะครับ ว่า เพื่อจะสาธิตให้ดูว่าเราจะวาดได้ยังไงนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับแต่ว่าเวลาเราวาดจริงๆเราก็อาจจะใช้ดินสอก่อนในกระดาษนะครับแล้วค่อยๆที่จะปรับแต่งมันเมื่อได้ลายเส้นอะไรเนี้ยครบถ้วนจากเส้นแรกไปจนถึงเส้นสุดไปจนจนถึงสุดท้ายจบเป็นภาพแล้วเนี่ยเราค่อยนำหมึกหรือปากกาหรืออะไรเงี้ยมาตัดเส้นทีหลังนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะวางแผนนะครับโดยการใช้ดินสอ แล้วก็ตรงไหนที่จะต้องแก้ไขก็ลบได้ถูกไหม จากเส้นหนึ่งไปจน สุดท้ายเนี่ยจบเนี่ย ทำยังไงนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆอันนี้ก็สดๆนะครับถ้าผิดพลาดก็ <laughs> นะครับอ่ะดู โอเค พอได้เนาะพอจะดูออกอยู่เนาะเป็นรูป ไก่เนาะอย่างนี้ได้ครับแต่ว่าเออเมื่อกี้ครูลืมในเรื่องของใส่ชื่อลงไปหน่อยใช่ไหมครับอ่าจะแก้ไขได้เช่นว่าเออ อย่างเช่นตรงนี้ครูจะใส่ชื่อลงไปนะ แล้วก็เพิ่มลงไปนิดนึง ขี้โกงนิดนึง <laughs> จริงๆก็ในความเป็นจริงถ้าถ้าสามารถทำได้ก็คือลากไปเลยในตอนแรกก็ได้ แต่ว่าอย่างพวกเราอาจจะแก้ไขอะไรในภาพเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับพอจะเข้าใจนะครับนี่ก็เป็นเป็นเทคนิคการวาดภาพแบบหนึ่งแค่นั้นเองที่ให้พวกเราได้เรียนรู้วันนี้ครูก็นำการวาดภาพแบบนี้ มาใส่ไว้ในนะครับการเรียนวาดภาพสัตว์นะครับเราก็นำสัตว์เนี่ยมาใส่เทคนิคแบบนี้เข้าไปนะครับเพื่อจะได้ฝึกทักษะฝีมือเราสามารถนำ เทคนิควิธีการแบบนี้ไปไปใช้กับ วาดภาพอย่างอื่นได้ด้วยนะครับวาดภาพคนวาดภาพบ้านวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยได้หมดมันมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือเสน่ห์ของของเขาก็คือการตัดกันของเส้นนะครับจะเห็นว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้พยายามที่จะทำเส้นให้มันแบบขนานไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับก็คือให้มันตัดกันไปเลยนะครับตัดกันแบบนี้ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราต้องการที่จะกลับมาแล้วเรากลับมาแบบนี้ มันก็จะไม่มีเสน่ห์ นะครับให้มันตัดกันไปเลยลักษณะแบบเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ นะ โอเคนะเข้าใจงานชิ้นนี้นะครับเป็นขนาด เอ สาม เอ สาม ไซส์นี้นะครับแล้วให้ใช้ ปากกา หมึกในการทำงานนะครับเสร็จแล้วเป็นแบบสะอาดเรียบร้อยให้ให้งานนะครับเรียบร้อยแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วให้เราถ่ายภาพ นะครับส่งงานครู ในตอนที่ครูตั้งคำสั่งว่าให้เราส่งงานนะครับแล้วก็ส่งถ่ายรูปส่งแบบนี้นะครับ ถ่ายกับตัวเองแบบนี้รูปหนึ่งแล้วก็ถ่ายเฉพาะภาพนี้นะวางวางไว้บนโต๊ะหรืออ่า ที่ไหนก็ได้นะครับวางไว้แบบว่าวางทิ้งไว้หรือวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ถ่ายเต็มเต็มภาพแบบนี้อีกรูปหนึ่งนะครับส่งงานโอเคนะครับนะครับ ครับเท่านี้นะฮะครับสวัสดีครับ